โอเคทุกคน ว้าว ร้อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรโมชั่นนะครับ เครื่องตัดหญ้าแล้วก็ รถ Tractor นิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ แล้วก็ตัวนี้เลยเครื่องตัดหญ้าที่เป็น อ่า Mover นะครับของ ของเรานะครับ ที่จะมาเข้าเซตกับคันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถน้อยมาก ยังไงติดต่อเข้ามานะฮะ ไม่สามารถบอกได้ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าใช้เงินออกรถน้อยมากสำหรับเซตนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบ Mover แล้วก็ตัวเบมี่ดันน่าครับ เซตนี้จัดไปเลยแจ่มแจ่มกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกษตรกรประเภทไหนนะครับ ที่ ควรเหมาะสมที่จะใช้เครื่องตัดหญ้า Mover ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ มาเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเคทุกคนเรื่องนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้า Mover นะครับ จาก พี จี เอ็ม นะครับ ก็ ทุกคนดูนะ สังเกตดูว่าข้างนี้ ข้างเนี้ยข้างซ้ายไอ้ข้างขวาเนี่ย มันจะล้นออกมานะครับ เพราะว่าผมบอกให้ทาง พี จี เอ็ม ว่า เออฝั่งขวาเนี่ยขอล้นๆนะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะได้เก็บงานด้านข้างด้วยนะครับ ขอล้นๆนะครับ ด้านด้านขวาดูด้านซ้าย ด้านซ้ายก็แอบล้นเหมือนกันนะครับ ไหนด้านซ้ายก็แอบล้นเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นนะครับ ก็คือ การเก็บหน้างานการไถอ่ะ เราวิ่งรอบหนึ่งได้ทีละสองเมตรนะครับ ปกติทั่วไปถ้าเราใช้เครื่องตัดหญ้าแบบ slasher นะครับ หรือเครื่องตัดหญ้าแบบนี้ เนี่ยเครื่องตัดหญ้าผมหมดแล้วเนี่ย เหลือเครื่องนี้เครื่องเดียวแล้ว เครื่องตัดหญ้าแบบนี้มันตัดได้ทีละเมตรสี่ใช่ไหมทุกคน ถ้าติดกับรถคันนี้นะ รถรุ่นนี้นะ เดี๋ยวตัวนี้มันวิ่งได้ทีละสองเมตร แล้วก็ที่สำคัญคืออ่าเครื่องตัดหญ้าประเภทนี้นะครับ เครื่องตัดหญ้าประเภทนี้นะฮะ มันจะ ไม่กินแรงรถข้อหนึ่งเลย ได้พื้นที่เยอะขึ้น ไม่กินแรงรถ ประหยัดน้ำมันนะครับ หัวเกียร์มันเป็นแบบหัวเกียร์แบบ free cut ด้วยนะ คือถ้าสมมติเนี่ย หัวเกียร์ free cut ด้วย ถ้าสมมติว่ามันมีเกิดการแรงกระแทกอะไรตรงนี้จะฟรีให้นะครับ แล้วก็ ตัวเพลาปั่นเนี่ย ตัวตัวหางตัดเนี่ยมันเป็นแบบใบค้อน ใบค้อน ลืมให้ดูอ่าเดี๋ยวลืมให้ดูแล้วกัน เห็นไหม เนี่ยมันเป็นแบบใบค้อนนะทุกคน แล้วตัวหางตัดเป็นแบบใบค้อนนะทุกคนนะ มันก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันช่วยให้หญ้าตายดียิ่งขึ้นนะทุกคน ช่วยให้หญ้าตายดียิ่งขึ้นนะครับ เรามีลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ อีก step หนึ่งนะครับน็อตตัวนี้ปรับสามารถปรับได้ให้สกีเนี่ยมันเตี้ยอีก step หนึ่ง ก็อยู่ที่ว่าอยากให้กินเยอะกินน้อยนะครับ แล้วก็มีลูกกลิ้งนี่ลูกกลิ้งยาวเลย ลูกกลิ้งขนาดสองเมตรนะครับ ตัดทีละสองเมตรทุกคน ตัวนี้เป็นแบบโซ่นะฮะ เป็นแบบโซ่แล้วก็ตัวนั้นเป็นแบบเฟือง free cut นะครับ วิ่งทีก็ประหยัด ประหยัดรอบนะครับ ประหยัดรอบประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันนะครับ ทีนี้ถามว่าข้อเสียมันมีไหมนะครับ ข้อเสียมันมีนะครับ มันจะบดทางปาล์มได้อ่าไม่เท่าเครื่อง slasher นะครับ ไม่เท่าเครื่องแบบนั้นนะทุกคน มันจะบดทางปาล์มได้ไม่เท่าเครื่องแบบนั้น อ่าตัวนี้มันจะตัดหญ้าได้ดีหญ้าใหญ่ได้ดีแต่บดทางปาล์ม ถามว่าดีไหมดีแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันไม่สามารถบดทางปาล์มที่มันเป็นกองสูงได้เพราะว่า ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันเตี้ยเกินไป แต่ถ้าสามารถสุมกองสูงได้นะครับโดยที่มีตัวรวบอ่ะ โดยทำตัวรวบอ่าตัวตัวปั่นทางปาล์มอ่ะ มันก็จะปั่นได้ดีมากกว่าตัว slasher ปัญหาของมันคือจุดนี้มันเตี้ยเกินไป ทีนี้ถามว่าทำถ้าเราทำค่อมสับอ่ะทำได้ไหมค่อมสับมันก็จะกระจายครับ คืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสำหรับอ่า กองทางปาล์มที่เป็นทางปาล์มที่เป็นแบบกลมรวมกองนะครับแต่ว่ามันจะเหมาะสำหรับทางปาล์มที่เป็นแบบกระจายกองแล้วเรียบร้อยอันนั้นมันจะสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นแบบรวมปาล์มเนี่ย อ่าไม่เหมาะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าสำหรับเจ้าตัว Mover ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับอันหนึ่งคือเหมาะสำหรับ อ่าเจ้าของสวนเอง ที่ไม่อยากเอารถ Tractor ไปปั่นทางปาล์มต้องยอมรับในที่นี้ว่าการปั่นทางปาล์มเนี่ยมันทำให้รถ Tractor นั้นพังเร็วขึ้นนะทุกคนเครื่องตัดหญ้าก็พังเร็วขึ้นตัวรถ Tractor ก็พังเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่รักรถ อยากจะทะนุถนอมรถให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องตัดหญ้าแบบ Mower นะครับ ที่ใช้ปั่นแค่ ตัว ตัวหญ้าเฉยๆนะครับ ก็จะเหมาะมาก สำหรับคนที่ รับจ้างสายรับจ้างเนี่ยก็คือนับเป็นไร่นะครับถ้านับเหมาเป็นชั่วโมงเนี่ยก็คงไม่รอดไม่น่ารอดเพราะว่ามันจะตัดเสร็จเร็วมากทุกคน ก็คือถ้าซื้อตัวนี้ไปก็คือต้องใช้เป็นแบบ เหมาไร่จะคุ้มกว่านะครับแล้วจะเสร็จได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันวิ่งได้ที่สองเมตรไปสองกับสอง อ่าไปสองกับสองนะครับ ไปสามได้หกใช่ไหม ได้หกนะครับแต่ถ้าไปแบบ slasher เนี่ยมันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ สองครั้งก็เพิ่งจะได้สามเองนะครับ เพิ่งจะได้สามนะครับสี่ครั้งถึงจะได้หกนะครับแต่นี้ไปสองครั้ง อ่าไปสามครั้งได้หกนะครับวิ่งสี่ครั้งยังไม่ถึงหก แต่เนี่ยวิ่งสามครั้ง ได้หกเมตร นะฮะก็คิดคำนวณแล้วกันว่าระยะทางพอมันอ่า หลายๆไร่เข้านะครับมันก็จะประหยัดน้ำมันอ่ามันก็จะประหยัดอ่าทั้งน้ำมันนั่นแหละก็ถูกแล้วน้ำมันได้เยอะขึ้นรวมถึงนะครับเครื่องตัดหญ้าประเภทนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือมันประหยัดน้ำมันเพราะว่ารอบมันลอยมีตัวอ่าราว ราวของอ่าเจ้าตัวหัวค้อนนั่นน่ะราวแกนราวมันน่ะมันสามารถสร้างแรงเหวี่ยงได้ได้ดีแล้วถ้ามันลอยพอมันลอยรอบปุ๊บนะมันไม่มีการโหลดของแรงอ่ามากนักสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบ Mower นะฮะและอีกอันนะครับหญ้ามันก็ตายดีขึ้นด้วยสำหรับเครื่องตัดหญ้า Mower ตัวนี้นะฮะทุกคนก็น่าสนใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้ของผมนะครับแล้วก็บอกเลยมาณที่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถ Tractor นิวฮอลแลนด์นะครับแล้วก็อยากสนใจที่จะติดกับเครื่องตัดหญ้า Mower ขนาดสองเมตรตัวนี้นะครับบอกเลยว่ารับรถจ่ายเงินน้อยมากลองติดต่อมาได้ช่องทางของนิวฮอลแลนด์สายใต้แล้วก็ช่องทางของ Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางเลยสำหรับเครื่องตัดหญ้า Mower ตัวนี้กับรถ Tractor นิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ plus ห้าสิบ แรงม้านะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือถ้าสมมติเนี่ยคันนี้มันเป็น double clutch ด้วยนะทุกคน double clutch เนี่ยเราเหยียบคลัตช์กำลังปุ๊บนะครับ ตัวคลัตช์ พี ที โอ ไม่หยุดหมุนนะครับ การเก็บหน้างานไอ้การเก็บร่องข้างหลังเนี่ยก็จะทำได้ดีขึ้นดีกว่าเครื่องตัดหญ้าที่เออดีกว่ารถที่มันเป็นแบบ single clutch นะครับ นี่เป็นแบบ double clutch ถ้าทั่วไปในท้องตลาดของเราจะเป็นแบบ single clutch ตรงนี้จะเก็บงานคนตัดหญ้าจะรู้ว่าการเก็บงาน การเก็บงานร่องนะฮะการเก็บงานขอบทางเนี่ยมันจะ ทำได้ยากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ เครื่องตัดหญ้าแบบ Mover กับเซตนี้แพ็กเกจนี้เลยของ Tractor BOYz นะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus New Holland สนใจติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ หลังๆก็จะเห็นผมรีวิวเกี่ยวกับ New Holland ซะเยอะนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว เดือนพฤศจิกาเราจะมีไปที่อิตาลีกันนะครับ ทุกคนไปกับดันไทยมาเบเบกซันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถ Tractor ระดับโลกแบบจริงๆ เพียวๆที่เป็นงานระดับโลกนั้นมันจะเป็นยังไงนะเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าจ้ะ